และซื่อสัตย์สุจริต เพื่อบ้าน
สมควรครับ ก็ผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระไตรขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กาญจนบุรี ท่านรองผู้ว่าการกองอาสาสายดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี กับผมตลาด 2558 ปัจจุบันกองบังคับการกองอาสาสายดินแดนช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัยต่างๆ เช่น อย่างรุนแรงในสิ่งเหล่านี้ สมาชิกกองอาสาสายดินแดนบาทหน้าที่สำคัญในการปฏิบัติภารกิจร่วมกระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสาสายดินแดนสารของผู้บัญชากองอาสาสายดินแดนพร้อมกล่าว
ได้เวียนมาบรรจบครบรอบเป็นปีที่ 61 ผมขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใย พระราชทานธงประจำกองรักษาดินแดน เมื่อวันที่ 20 สำหรับในช่วงปีที่ผ่านมา สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ตัดไม้ทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งภารกิจดังกล่าว ก่อให้เกิดเจ้าหน้าที่ กองอาสารักษาดินแดน ได้ตั้งใจปฏิบัติ
และนายมนตรี สองนางสาว เด็กชายที่ คำที่ชิกกองอาสาสายดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี